สวัสดีค่ะแฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ หลังจากที่เราเตรียมของเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะป้าเพชชี่ก็ จะมาลวกเส้นบะหมี่ นี้นะคะบะหมี่ของเรานะคะ เพราะเมนูวันนี้นะคะก็คือ บะหมี่ผักกาดขาวนะคะ สูตรหรือว่าวิธีทำนะคะ นี่ค่ะ เส้นป้าเพชชี่ใช้ของไทเปนะคะ เป็นเส้นราเมงของไทเปนะคะ มันจะแข็งๆกว่า แต่ถ้าแฟนทางบ้านชอบเส้นเหนียวๆเล็กๆก็ เลือกตามชอบเลยนะคะ ที่ชอบเลย เพราะว่าไม่ค่อยชอบเส้นเล็ก เละๆนะคะ ก็ซื้อจากห้างทั่วไปนะคะ อันนี้ทั่วไป จากนั้นนะคะก็ ตักขึ้นนะคะ แล้วก็จะไปล้างด้วยน้ำนะคะ น้ำเย็นนะคะ ก็คือน้ำเปิดจากก๊อกนั่นแหละค่ะ ไม่ต้องไปเอาแช่น้ำแข็งอะไรนะคะ ไม่ต้องนะคะ จากนั้นนะคะมาตั้งหม้อหรือว่ากระทะนะคะ ใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วย หอมหัวใหญ่ สับนะคะ ผัดให้หอม พอหอมแล้วนะคะ ตามด้วยหมูสับนะคะ แล้วก็นี่ค่ะเห็ดหอมค่ะ ผัดไปเลยนะคะ ให้หมูของเราออกเหลืองๆไปเลยนะคะ เหมือนให้หมูสุกไปเลยอะค่ะ พอหมูเริ่มสุกแล้วนะคะ ก็จะมีปรุงรสกันนะคะ ก็คือนี่ค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ เคล็ดลับความอร่อยจะอยู่ตรงนี้นะคะ พอหลังจากใส่ซีอิ๊วขาวแล้วนะคะ ผัดให้ซีอิ๊วขาวนะคะเขาเหมือนไม่ไหม้ขอบกระทะหน่อยนะคะ เขาจะหอมหอมกว่าปกติอะค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ ให้แบบขอบๆไหม้แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะก็ใส่ ผงปรุงรสไก่หรือหมูก็ได้นะคะ แล้วก็ตามด้วย ซอสหอยนะคะ ผงปาปริก้า ถ้าใครไม่กินเผ็ดหรือว่าไม่ใส่ก็ได้นะคะ หรือว่าใส่พริกป่นบ้านเราก็ได้ แล้วก็ซอสพริกค่ะ ขาดเหลืออะไรเราปรุงเพิ่มได้นะคะ นี่ก็ผัดเลยค่ะ จากนั้นนะคะ ก็ตามด้วยผักกาดขาวค่ะ แล้วก็หอมหัวใหญ่ จากนั้นก็ตามด้วย น้ำสะอาดนะคะ นี่ก็รอให้เดือดนะคะ พอเดือดแล้วเราก็จะมา ชิมนะคะขาดเหลืออะไรแฟนทางบ้านก็ปรุงให้ได้รสชาติที่เราชอบเลยนะคะ รอให้เดือดก่อนนะคะ พอเดือดแล้วนะคะก็ชิมรสเลยนะคะแฟนทางบ้าน ขาดเหลืออะไรปรุงเพิ่มเลยนะคะ ไม่นัวไม่อะไรก็ ใส่ซีอิ๊วขาวเพิ่มนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวอีกนิดนึงก่อนนะคะ จืดนิดนึง โอเค ป้าเพชรซี่มีนี่นะคะแฟนทางบ้านไม่ต้องใส่นะคะถ้าไม่ชอบป้าเพชรซี่ชอบเต้าหู้ค่ะเต้าหู้ทอด ก็เลยจะใส่ลงไปด้วยเลย อันนี้ไม่ได้อยู่ในสูตรนะ <laughs> ใส่เพราะชอบนะคะ พอเดือดแล้วนะคะ ก็นี่ค่ะ ตามด้วย เส้นของเราบะหมี่นะคะที่เราลวกไว้นะคะ นี่ ให้เขาซึมซับไปกับน้ำ ซุปของเรานะคะ หลังจากที่เราปรุงรสได้ที่แล้วนะคะ นี้นะคะก็นี่ค่ะ ใส่ต้นหอมหั่นท่อนนะคะลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วย นี่ค่ะ แป้งมันนะคะผสมน้ำนะคะ นี้ก็รอให้เดือดนะคะ ก็เป็นอันเสร็จนะคะ ชอบข้นเหนียวข้นนี่ก็ตามชอบเลยนะคะ แป้งมันเนี่ยค่ะ โอ้ย กระทะใหญ่มากนะคะ อลังจริงๆนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปเจอกันบนโต๊ะอาหารนะคะ โอ้เนี่ยเหนียวข้นดีเลยนะคะ ลุงคิด already บะหมี่ผักกาดขาว
Coming.
โอเค นี่นะคะ ถ้วยลุงคิดค่ะ ขาดูเส้น นี่ค่ะ มาค่ะ
เป็นตาแซ่บ
มากินไปด้วยกันค่ะ โอเค มาเลยลุงคิด มันจะเย็น
Coming.
โอเค มาเลยจัดจริงๆไข่วะเนี่ยวาง <laughs> แบบนี้จริงๆมันต้องวางขวางลุงคิดนะเนี่ยใช้มาวางให้โอเคนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวมันจะเย็นนะคะ เดี๋ยวเราสองคนขออนุญาตกินก่อนนะคะ มากินไปด้วยกันค่ะ รุยเลยกินน้ำก่อน คอแห้งพูดเยอะไปนิดนึง <laughs>
อืม
สูบได้ฟิลมาก
อืม อืม
วิตะเกียบเหล็กค่ะ
อร่อย
อันเนี้ย I know you not right tofu
อืม
เอาไหม
No.
รู้ว่าลุงคิดไม่ชอบค่ะ แต่ป้าพี่ซี่คนชอบอะเต้าหู้ทอด
Sure, but not so much.
เอาไหมล่ะ
No, no.
แล้วก็ฮอทดอก กลัวเนื้อไม่พอเอา ไหม
No, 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 no.
ไม่เอา
You keep.
กินยากเหลือเกินนะ อ๋อ ลุงคิดจะ เอาไม้ติดในปากเลยเมื่อจะได้
Mm.
extreme สูบ
ASMR.
โซดาอยู่ไหนโซดาอยู่ข้างหลังนะ ASMR สู้หนูไม่ได้หรอกพ่อ โอเค หนูยังไม่
Oh, run. Oh,
<laughs> สมน้ำหนาเนี่ยแม่
oh, I have to make later. Oh,
มันร้อนสิ <laughs> สมน้ำหนา กะล่าหัวจอก
oh.
หุยร้อนจริงเนี่ย นุ่ม
Mm-hmm.
ป้าใช้เส้นราเมงนะคะ มัน เส้นราเมง แล้วก็จะมีเส้นอะไรอีกนะ มันจะมีทั้งแบบของญี่ปุ่นแล้วก็ของไทเป เหลืองๆ เส้นแบบนี้ มันจะมีที่ป้าวันนั้นอะที่ป้ามาทำฮกเกี้ยนมันของไทเป มันเป็นเส้นอะไรไม่รู้อะ แต่มันบอกว่าผัดฮกเกี้ยนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั้นจะเหนียว
I love this, my style.
เหรอ
Again, my style.
สไตล์ลุงเลยคิดเลย
Big bowl with noodles
พวก อือฮึ
make me feel อบอุ่น
อือฮึเหรอ อ่ะหักมีหน่อยสิอบอุ่น การทางบ้านขอมาบอกว่าให้นั่นหน่อย จะได้บีเม baby เร็วๆ
First kiss, now hug.
เดี๋ยวอีกหน่อยแล้วก็จะบ่นกันนะ later ยักยัก เงา your style เลยใช่ไหมลุงคิดชอบอาหาร
Love it.
พวกอาหาร ญี่ปุ่นอาหารจีนค่ะลุงคิดชอบมาก อันนี้สไตล์จีน นะ หรือว่าเกาหลีก็ไม่รู้อ่ะ
With noodles.
แต่มันก็คล้ายๆจีนเนาะอาหารจีนส่วนใหญ่ก็จะใส่แป้งเหนียวๆด้วย เกาหลีหรือเปล่าไม่รู้
Don't know. I love the feeling of the noodles and maybe because I love pasta so much.
อือฮึ
Yeah.
พี่เป็นคนชอบเส้น เส้นของไทยลุงคิดก็ชอบ ไทยอยู่ก็ number one คือเส้นใหญ่ number two คือเส้นเล็ก
Select this and good.
เพราะลุงคิดเป็นคนชอบกิน สปาเกตตี้มาก
I just don't like the Bunsen too much.
จะไม่ค่อยชอบวุ้นเส้น
But it's okay. But
จะบอกมันเหมือนแก้วกึดกึด
too small. Uh-huh. Mm.
แต่ลดความอ้วนนี่ดีนะ Good for diet นะ
Mm-hmm.
มันไม่มีแป้งเยอะ
Mm.
หมู
Tell Eunice. I think she take our <laughs> motorbike because her motorbike cannot take her kilos anymore.
ลุงคิดบอกว่า <laughs> ไปบอกหลานเธออะ <laughs> กินเส้น กินวุ้นเส้นลุงคิดนี่ ปากด็อกมาก <laughs> อยู่กับโซดามากไปอะอยู่อะ stay with โซดาลอง อยากไหมจุงจุงบุ๋ย บอกว่าให้น้องไปเธอไปบอกหลานเธอหนุนแล้ววันนี้ เอามอเตอร์ไซค์ไปโรงเรียนด้วย ฉันว่าเธอคงขับไม่ได้แล้วล่ะ <laughs> เพราะว่ายางแตกว่ะ <laughs> ไทเออร์กับปุดไปแล้ว <laughs> ไม่ค่ะนางไปผ่าอะไรมานั่นแหละคลิปที่กินพิซซ่านั่นนะคะแล้วเนี้ยรถนางมันต้องใช้เท้าสตาร์ทเดี๋ยวรถป้าเบซี่ก็คือแบบว่าใช้มือสตาร์ทนะคะ ลุงคริสนี่เป็นคนที่แซวแรง งั้นอย่าโทษป้านะคะเวลาป้ากัดลุงหรือว่าแซวลุง ลุงคริสแซวแรงมาก ยูนี่โจ๊กเลย extreme มาก
Ah, I learned from who?
เขาบอกว่าเรียนจากป้าอีก
Uh-huh.
เหรอ ทุเรศ
<laughs> You're a good teacher for that.
อย่าเลยมันเป็นนิสัยส่วนตัวของ you มันเป็น you style อยู่แล้ว อย่ามาโทษฉันเลย
You think I'm born like that? <laughs>
เจอลุงคริสแรกๆลุงคริสไม่ค่อยเป็นคนไม่ค่อยพูดค่ะ See you first time you not talk too much มาอยู่หลังจากอยู่14 ปีผ่านไป
Huh? You try to be polite.
แล้วลุงคริสบอกว่าอันนั้นอ๋ออันนั้นแสดงใช่ไหมไม่ค่อยพูดอ่ะ
Yeah.
อันนั้นน่ะ acting
Keep everything for later.
<laughs> บอกจะพูดหลังจาก <laughs> เก็บปากหมาไว้ก่อน <laughs> ต้องรักษาภาพพจน์ตอนเจอสาวแรกๆ
Keep everything for 10 years and start next month. Come out everything next month.
ตอนนี้ก็เลย <laughs> บอกว่า
Huh?
รอ อดทนมา พอได้แต่งปุ๊บใช่ไหม ก็
More than 10 years.
ไม่ after marry ก็คือสตาร์ทเลย
Mm-hmm.
พอหลังจากแต่งค่ะ
Mm.
ก็จากผู้ชายไม่ค่อยพูด <laughs> กลายเป็นพูดมาก <laughs> ไส้กรอกนี้ก็ ซื้อมาค่ะ เป็นชีส ตัวฟู อร่อยเนาะ
Really good. Mm. ไม่จืด Mm-hmm.
ไม่จืด นัวพอดี อย่าไปทำเค็มนะคะ เมนูแบบนี้ทำเค็มแล้วมันจะ
Hey, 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 hey.
ตุย
What happened?
เป็นไรตุย หิวข้าวป่ะไม่ เป็นไรหูแว่วเหรอลูก <laughs> ได้ยินเสียงนก รถขนดินก็น่าจะขนเสร็จแล้วค่ะ เพราะว่าไม่ค่อยวิ่งละ เมื่อกลางวันเห็นวิ่งสนั่นอยู่ อร่อยเนาะ
Mm-hmm.
มันหอมผงปาปริก้า แล้วมันหอมมาก มึงคิดเดินมาในครัวตอนที่ป้าพี่ซี่อ่ะกำลังจะเสร็จอ่ะ ทำเสร็จนะคะ หลังจากใส่แป้งจะบอกอุ้ยไม่หอมจังเลยอ่ะ มันหอมจริงค่ะ เพราะนั่นแหละค่ะ เคล็ดลับเขาก็คือทำให้ ซีอิ๊วอ่ะ ให้มันแบบไม่ไหม้ติดขอบกระทะหรือว่าขอบหม้อ กลิ่นมันหอมจริงค่ะ
What now, Soda? Huh?
ชอบเส้นค่ะ ต้มขนาดไหนนะคะ นางก็ไม่ขาด แบบเนี้ยสูบได้ฟิล เอาอีกไหม
No, no, thanks. What's this?
อ๋อ อาลาวแพน
Hmm.
หมูแอน
Oh, okay.
ที่ถามว่าอะไร อ๋อ มันเป็นแบบว่าพวก หมูกับเครื่อง มันติดขอบขอบหม้อมันก็เลยเป็นแผ่น หอม อันนั้นน่ะหอมเลย ไม่ต้องกลัวขมนะคะ แต่ <coughs> อย่าไปให้ไหม้นะคะ เอาไหม้พอกลิ่นพอ อร่อยเนาะ
Mhm.
ถูกด้วยค่ะ เส้น หมูสับก็ไม่แพง วิธีทำก็ไม่ยากค่ะ ทำกระทะใหญ่ๆเลย ป้าเบซี่ต้อง ให้ทีมงานก็ไปกินกับครอบครัวเขาด้วยค่ะ ก็เลยทำเยอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะรีวิวอ่ะ ตอนนี้นะคะ ดินของเราเคลียร์เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็พี่แดงแบบว่า คือมันสูงใช่ไหมดินนะคะ มันสูงกว่าครัวไทย เราก็กลัวน้ำลง แต่เราก็มีวิธีแก้นะคะ แก้แบบไหนเดี๋ยวพรุ่งนี้ป้าเพชชี่จะ รีวิวให้ดูค่ะ
I had to think about the Black Mirror episode we watched together.
อืม
Yeah.
<laughs>
<laughs>
Yeah, I think so too.
Why? To my dad. Oh, <laughs> mom called.
เมื่อคืนเราดู Black กระจกสีดำอะค่ะ Black Mirror ตอนอะไรไม่รู้อะ ป้าเพชชี่เล่าให้ฟังสั้นๆนะคะ มันเป็นตอนๆนะคะ ตอนนั้นเนี้ยมันก็คือแบบว่า ผู้ชายคนนี้ เหมือนก็เบื่อแม่ คือพ่อเสียก็เลยออกเที่ยวทั่วโลก ไปแบบหลายประเทศมาก มาเมืองไทยด้วย มาที่สมุยด้วย <laughs> เออฮะ
Yeah.
come to สมุย ด้วย
Stay Koh Samui.
ทีเนี้ยไปเที่ยวยังไงก็ไม่รู้อะ ไป เงินหมดกดเงินไม่ได้ ทีนี้มันก็จะมีบริษัทอะไรเขาบอกว่าเขาทำประจำคือมันจะมีบริษัทสำหรับให้เอาคนไปเป็น ทดลองนู่นนี่นั่น ซึ่งค่าตอบแทนจะสูง ผู้ชายคนนี้ก็ไปสมัคร เขาก็ เหมือนเอาหน่วยความจำออกนะคะ แล้วก็เอาชิปติดตรงนี้ อือฮึ ตอนแรกก็ เขาก็ให้เขาเห็นภาพสามมิติมันก็จะเป็นหนูขึ้นมา มาเล่นอะไรเขาให้เขาตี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 อะไรอย่างเงี้ยทั้งที่คนทดลองเขาก็ยืนนั่งมอง มีแต่เขาคนเดียวที่เห็นนะคะ เขาก็ผ่าน แล้วทีนี้ก็ผู้หญิงที่ทดลองเขาก็เลยบอกว่า มันมีอีกเคสหนึ่งจะจ่ายแพงมาก expensive เลยจ่ายแพงมาก
Mhm.
คุณจะตกลงไหมก็คือเหมือนกับมันจะทำให้คุณรู้สึกกลัว กลัวมากเลยนะ แต่ถ้าคุณผ่านไปได้อะเราจะจ่ายให้คุณแพงมาก เขาก็เออตกลง ตาลุกวาว ก็คือตกลงทีนี้ก็เข้าไปในห้องอันนี้ผู้ชายคนนี้ก็เป็นคล้ายๆคนเอเชียนั่นแหละ แต่แบบเก่งเว็บไซต์มากก็เลย คุณตกลงใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย เขาก็โอเคเอาชิปตัวเดิมนี่แหละมาแล้วก็เอา memory คือ มันเหมือนไอ้ที่ครอบหัวเนี่ยมันเหมือนเอาความจำที่คุณกลัวอะไรก็ช่างแหละ มันจะมาให้คุณเห็น แล้วนี่ผู้ชายคนนี้ก็โอเคตกลง ก็นั่นเรียบร้อย แล้วทีเนี้ย เขาก็มาส่งผู้ชายคนนี้ที่บ้านอีกหลังหนึ่งแล้วก็บอกว่าให้คุณอยู่ที่เนี่ยคนเดียวนะ และให้คุณรู้อยู่อย่างหนึ่งว่าอะไรก็ช่างที่คุณเห็นน่ะมันไม่มีจริง คุณต้องเอาชนะมันให้ได้ แล้วคุณก็แค่อยู่ถึงตอนเช้าแค่นั้นเราก็จะมารับคุณอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สองมันไม่สามารถทำร้ายคุณได้ เขาก็บอกอะไรอย่างเงี้ยนะก็ผู้ชายคนนี้ก็เข้าไปข้างในคนเดียว แต่ก็มีผู้หญิงคนนั้นน่ะคุยกับเขาอยู่ คุยกับเขา คือแบบคุยทางอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเราคุยทางโทรศัพท์แต่ก็เสียบหูฟังตรงนี้ เขาก็เออมีวงมีไวน์แต่ไวน์ก็ไม่มีแอลกอฮอล์เพราะว่าเขาต้องการให้ผู้ชายคนนี้มีความกลัวจากก้นบึ้กหัวใจจริง ๆ ไม่ใช่ให้แอลกอฮอล์มาช่วยอะไรเงี้ย ก็เลยทุกอย่างไม่มีแอลกอฮอล์นะอะไรเงี้ย แล้วอยู่ๆเขาก็เห็น แมงมุมนะเขาเป็นคนคือในความทรงจำเขาคือเขากลัวแมงมุมเขาก็ร้องวีดวาดเขากลัวมาก แต่ทีนี้พอเขาก็เหยียบปุ๊บมันก็ตาย แต่ทีนี้พอยกเท้าขึ้นมา มันไม่มี เพราะมันไม่ได้มีใช่ความจริงนะคะ แล้วทีนี้ ก็อะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้เขาก็เห็นผู้หญิงที่เขาเคยนอนด้วยกันตอนไปเที่ยวอะไรเงี้ยผู้หญิงคนนี้ก็เข้ามาในบ้านเขาก็บอกเฮ้ยคุณเข้ามาได้ยังไง เนี่ยคุณต้องรีบออกไปจากบ้านหลังนี้นะฉันเช็คแล้วบริษัทอันเนี้ยไม่ดีเลยนะ มีนักท่องเที่ยวหายไปตั้ง5-6 คน คุณต้องออกไปนะ คุณ ผู้ชายคนนี้คุณเข้ามาได้ยังไง คุณบ้าหรือเปล่าเป็นไปไม่ได้ แสดงว่าเขาต้องไปจ้างให้คุณมาหลอกผมใช่ไหมเพื่อให้ผมไม่ได้เงินใช่ไหมอะไรเงี้ยผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่า ไม่จริง ๆ นะ บริษัทอันเนี้ย คนที่เข้ามาเนี่ยนักท่องเที่ยวหายไป 5-6 คนแล้วอะไรเงี้ย ชายคนนี้ก็ไม่เชื่อ แต่อีกใจก็เชื่อวันนี้พอเขาจะตบผู้หญิงคนนี้หน้าผู้หญิงคนนี้ก็ยุ่ย คือมันไม่ใช่ตัวจริงนะครับ แต่ผู้หญิงคนนี้กลับสามารถแทงเขาได้ค่ะเอามีดมาแทงเขา เขาก็ร้องโวยวาย พอสักพักเขาก็เอาอะไรทำร้ายผู้หญิงคนนี้จนนั่น แล้วมันก็หายไป สรุปก็คือตอนแรกเหมือนจริงมาก
Yeah.
First time I think this woman for true นั่นน่ะ ก็หายไป ทีนี้อะไรก็ผ่านผ่านผ่านไป ทีเนี้ย จริงๆเขาไม่ให้โทรศัพท์เข้าไปในห้องทดลองนะ แต่ผู้ชายคนนี้คือแม่โทรตามไม่รู้กี่รอบ ก็ผ่านผ่านอะไรมาตั้งเยอะตั้งแยะนะคะทีนี้เขาก็เลยคิดว่าเขากลับบ้าน แต่มันยังอยู่ในเกมไงแต่แรกป้าเพรชชี่กับลุงคิดว่าเออเฮ้ยเขาแบบเหมือนกับโอ้คืออะไรเขาก็กลัวอะไรอย่างงี้เนาะแต่ทีนี้พอนั้นเขาก็คิดว่าเขากลับบ้านเขาก็คือต้องกลับไปหาแม่เขาเพราะว่าแม่เขาโทรมาแต่เขาไม่กลับไปสักทีแล้วอยู่ๆแม่เขาก็มาหยิบโทรศัพท์เขาก็บอกว่าแม่ครับแม่ครับแม่เขาก็บอกว่าฉันจะต้องโทรหาลูกชายฉัน เขาก็บอกว่าแม่ครับแม่ครับ ผมอยู่นี่ไง ผมอยู่นี่แล้วนี่แม่เขาก็กดกดกดทีนี้เสียงโทรศัพท์ ทีเนี้ยแต่ตัวเขาจริงๆอ่ะนั่งนั่งอยู่ค่ะ ก็คือเหมือนกับเหมือนเขาให้คุณกลัวไงแต่คุณแบบเหมือนคุณอยู่ในเกม แต่คุณยังอยู่ในเก้าอี้คุณไม่ได้ไปหาแม่คุณอย่างเงี้ยค่ะ พวกทดลองเขาก็นั่งมอง ผู้ชายคนนี้ พอเสียงผู้ชายคนนี้ก็ร้องอยู่คำเดียว แม่ แล้วช็อกเลยชัก คำเดียว mom อย่างเงี้ยใช่ไหมชักชัก ไอ้พวกนักทดลองก็เลยมาเอานั่นออกทีนี้ก็ ทีนี้พอด็อกเตอร์หรือว่าคนทดลองก็บอกเอ้าเขาเป็นไรอ่ะ เขาตายสนิทเลย เอ้าแล้วสิ่งสุดท้ายที่เขาเรียกอ่ะ mom <laughs> แล้วก็ตายสนิทเลย
<laughs>
เขาก็เลยบอกเอ้าทำไม โอ้โหแล้วแม่โทรจังโทรจิกเลยเขาคงเป็นห่วงเนาะลูกชายคนเดียว สรุปเงินก็ไม่ได้ตายอยู่ต่างหาก
Die because mom called.
ตายเพราะแม่โทรหา <laughs> ลุงคริสก็เลยขำ เอาอีกไหมเส้น
No.
โอ้โหลุงคริสกินหมด เลย
I'm full.
อ่ะจบคลิปเลยอยู่ หุยอร่อยเนาะ
Amazing.
กินเกลี้ยงถ้วยเลยค่ะ
Mm.
เส้นไม่เหลือเลยอะ ถ้วยใหญ่มาก กินน้ำก่อนเดียว
หมดแล้ว
ฮะน้ำก็หมด
อืม
เหรอ หมด หมดทุกอย่าง อ่ะมาให้มีด้วย คนทำปลื้มเลย
อร่อยมาก Good.
อือฮึ
ป้าเพชรลุงคริสกิน กินอะไร
บะหมี่ผักกาดขาว
บะหมี่ บะหมี่ตะกัดขาว
กระทะใหญ่
กระทะใหญ่ <laughs> ชินชิน อร่อยมากๆ Want to say something more? Okay.
เนี่ยยูเซไอเต็มปากอยู่
เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Bye bye. Thank you for watching.
อ่ะโซดามาอะไรกันพอบ๊ายบาย
Soda. <laughs>
นางรู้ค่ะนางรู้แก้วมาเลิก
Yeah. Come. Yeah.
น่ารักเนาะพอบ๊ายบายปุ๊บนางลุกเลย หนูรู้สัญญาณ หนูรู้สัญญาณ
Have something for me?
อือฮึ รู้สึกเต้าหู้จะไม่กินเนี่ย